คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีลงพื้นที่จัดกิจกรรมถอดบทเรียนเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ปีที่สอง โฮมฮักเพื่อครอบครัวอบอุ่น คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีลงพื้นที่จัดกิจกรรมถอดบทเรียนเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ปีที่สอง โฮมฮักเพื่อครอบครัวอบอุ่น ภายใต้โครงการพัฒนาพื้นที่ครอบครัวอบอุ่นต้นแบบที่เชื่อมโยงและบูรณาการกับระบบกลไกในพื้นที่ที่วัดบ้านอุดมชาติ ตำบลเมืองศรีไข่ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายธานินชยานุกูล สาธารณสุขอำเภอวารินชำราบ เป็นประธานเปิดกิจกรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุรีธรรมิกบวร อดีตคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ผู้รับผิดชอบโครงการเปิดเผย การจัดโครงการครั้งนี้เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการปรับตัวของครอบครัว สู่วิถีใหม่ หลังสถานการณ์โควิด และเพื่อเป็นการสร้างเครือข่ายการดำเนินงานด้านครอบครัวของตำบล ขยายในอำเภอวารินชำราบ และเพื่อจัดทำแผนเครือข่ายครอบครัวอบอุ่นอำเภอวารินชำราบ การจัดกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมย่อยที่สาม การถอดบทเรียน และนำเสนอเป็นนิทรรศการมีชีวิตแบบมีส่วนร่วม นิทรรศการกลุ่มสตรี นิทรรศการแบบมีส่วนร่วมของหน่วยปฏิบัติการวัด และการเสวนาถอดบทเรียนหัวข้อบทบาทของวัด และกลุ่มสตรีต่อการสร้างครอบครัวไทยในยุคหลังโควิด โดยมีนักพัฒนาชุมชน ประธานกลุ่มสตรี คณะกรรมการวัดจากเก้าตำบลที่ร่วมเป็นภาคีเครือข่าย และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และถอดบทเรียนในวงเสวนาร่วมกันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สุรีธรรมิกบวร อดีตคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ผู้รับผิดชอบโครงการกล่าวเพิ่มเติมว่า สำหรับกิจกรรมงานโฮมฮักครอบครัวอบอุ่น เป็นการจัดกิจกรรมถอดบทเรียน เพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่มุ่งให้ผู้ดำเนินการ ได้ทบทวนและถอดบทเรียนจนสามารถนำเสนอสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และผู้เรียนรู้มีความต้องการเรียนรู้อย่างมีเป้าหมายสู่การนำไปปฏิบัติ การจัดการเรียนรู้จึงจัดในรูปแบบการร่วมเรียนรู้ในสถานการณ์จริง และนำสิ่งที่เรียนรู้มาถอดบทเรียนเพื่อเผยแพร่ต่อไป เนื่องจากในยุคโควิด ดังนั้นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จึงมีทั้งออนไลน์และออนไซต์ประกอบด้วย การจัดกิจกรรมเสวนาออนไลน์ ครอบครัวในยุค New Normal และการจัดแลกเปลี่ยนเรียนรู้ใน เก้า ตำบล การจัดงานโฮมฮักตามแนวคิดถอดบทเรียน และการนำเสนอเป็นนิทรรศการมีชีวิตผ่านการมีส่วนร่วมของผู้ที่ต้องการนำการเรียนรู้ไปพัฒนาต่อ ซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมถ่ายทอดภูมิปัญญา กิจกรรมปิดเทอมสร้างสรรค์ กิจกรรมธนาคารเวลาเพื่อครอบครัวอบอุ่น และถอดบทเรียนโดยการร่วมเสวนา
แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
สร้างครอบครัวไทยในยุคหลังโควิดค่ะ
อาคโรเจ้าอาวาสวัดอุดมชาติ เรียนและหน่วยปฏิบัติการกลุ่มสตรี